ก็ไม่กล้าทักนึกว่าเดินชน เฮ้ยมันแรงไปเปล่า ลูกค้าไม่ได้นี่คือผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยครับ
ส่วนมากจะผู้ชายค่ะผู้หญิงจะไม่ค่อยเพราะว่าเขาจะเล่นทีเผลอมากกว่า
หันหลัง อย่างเงี้ยเหรองับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ดีเขาก็กลับหันไปงับอย่างเงี้ยค่ะ
เล่น แรงไหม
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
แต่ว่ามีการเหมือนกับเคี่ยวสัมผัส
นี้เพิ่มทำ
ฮะโทษนะ
ค่ะ
ตายแล้วก็ไม่กล้าทักนึกว่าเดินชน เฮ้ยมันแรงไปเปล่า ผมว่ามันไม่น่ายากแต่ผมว่ามันน่าเข้าใจผิดเข้าใจผิดจากอะไรอันนี้เราพูดนอกรอบเนาะถ้าเราใช้ silent command เป็นคำสั่งที่ไม่มีเสียงกลายเป็นว่าเราโยสอนให้เขาโยนหน้าที่ว่าให้มีเราสนใจเราตลอดเวลาสนใจเราตลอดเวลามันจะสนใจสิ่งแวดล้อมน้อยลงคำว่าแวดล้อมก็คือคนแปลกหน้า ทุกอย่างอันเนี้ยเราได้แค่80มองเป็นจิ๊กซอว์นะนั่งหมอบคือลดการป้องกันถามว่าทำไมพูดอย่างนั้นเพราะเวลาน้องหมาครับเขาไม่ตั้งรับ เขาจะปล่อยตัวตามสบายคือนั่งหรือหมอบเพราะว่าถ้ายืนเนี่ยเขามีโอกาสวิ่งชาร์จกับวิ่งหนีถูกไหมแต่ตอนนี้ผมให้80เพราะว่าเขาเลือกที่อยู่ด้านหน้าเอง ซ้ายไปเลยซ้ายแล้วหย่อนเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่มา
แบบใส่ผิดใส่แล้วใส่เลยถูกครับอันนี้ถูกแล้วด้านนี้ด้านนี้เมื่อกี้แสดงว่า ตอนใส่ผมไม่ทันมองเพราะถ้าใส่ผิดตะเกียเวลาหย่อนมันก็ไม่หย่อนดึง เบาๆมือเบาๆมือ10 5% 5% ออกแรง 5% ถูกหย่อนอ่ะนั่งหมอบด้วยเส้นหูอันเนี้ยที่ผมพูดถึงหูตะกี้นะแต่อันเนี้ยไม่ใช่ละเมื่อกี้เขาเห็นผมชี้เขาเลยตั้งรับ อันเนี้ยผมตีให้ 90% ถ้าสมมติสายอ่ะขนาดกับพื้นนะครับแสดงว่าเท่าความสูงเท่าหัวไหล่เขาพอดีมันจะเจ็บน้อย โอเคลองดูนะอ่ะดึงดูปึ๊บแล้วหย่อนถูกครับ หนึ่งขอเป๊ะๆอ่ะถูกสวย perfect จุดนี้ ร่วมมือ100 perfect มากคุณอุ๋มก็อาจจะต้องเดินประหลาดนิดนึงเอ้ยสวยอันเนี้ยหย่อนได้เลยได้เลยนั่งหมอบยิ่งดีหมอบยิ่งดี ช้าๆนะไม่ต้องเร่งกับเขานะครับมาเลยครับต่อให้ที่บ้านมีทางยาวเป็น10 เมตร20 เมตรนะผมขอแค่3ข้างข้างถอยกลับเส้นโน้นเส้นโน้นเส้นโน้นอันนี้ร่วมมือ50ที่ผมบอกหันตูดเข้ากล้องเป๊ะไม่เบี้ยวเลย แต่คราวนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเนี่ยเวลาเขานั่งเนี่ยจะเห็นว่าเขานั่งนานคราวนี้เราจะลองวัดความป้องกันดูเนาะตอนแรกที่เราคุยกันก่อนถ่ายอะครับเราจะเห็นว่ามันล็อกแรกล็อกแรกถูกปะตอนนี้คุณฝึกแล้วผมเห็นเขาหูอะเนี่ยหูอยู่หลังกะโหลกเลย แล้วไม่ลุกเลยแต่แค่ร่วมมือ50แต่เนี่ยคุณชนะนะผมจะเดินล้อบนคุณดูนะถ้าเขาไม่ลุก แสดงว่าเขาเริ่มไว้ใจนะครับลองดู เพราะว่าถ้าสมมติเขาไม่ไว้ใจเขาต้องลุกดูว่าผมมาทำอะไรคุณนึกออกไหมเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขามองผมนะแต่เขาไม่สนใจไอเนี่ยคือทำหน้าที่ไม่เกินเขารู้สึกไม่ใช่หน้าที่ของฉันละ แม่ challenge ฉัน challenge แม่ละชิงจังหวะกันละ ฉันไม่ได้แข็งแรงกว่าน้องหมาครับมันจะตัดใจทันทีปรับพฤติกรรมคือไม่มีคำสั่งสังเกตว่าเมื่อกี้ผมเดินเนี่ยผมไม่ได้สั่งคุณคอยไม่มีทรายไม่มีอะไรวัดกันเต็มๆผมจะเดินอีกทีนึงแล้วผมลองกระทืบเท้านะถ้าเขามองแต่เขาไม่ลุกแสดงว่าไอเนี้ยขยันทำก็หายแล้วล่ะ แล้วก็ไปหาจังหวะที่ชมว่าเอ้ยความสุขเก่งมากนะครับ แต่อย่างเงี้ยไม่ต้องชม โทษนะ ปุ้ง อ่ะเนี่ยลุก อ่ะดึงซ้ายดึงซ้ายแล้วหย่อน แล้วคราวนี้เราลองดูว่าสักอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครึ่งก้าวเราลองดูว่าสักกี่วิ อ่ะดึงกลับมาดึงกลับมา แสดงว่าไอ้บุ้งเนี่ยอาจจะไวไป ดึงเข้ามานิดนึงครับอีกนิดนึงให้ยืนข้างๆถูกเนี่ยที่ผมบอกที่ผมกำลังจะพูดว่ากี่วิเขาถึงนั่งหรือหมอบ แต่ถ้าเขาลุกนั่งแล้วลุกดึงกลับมาครับ ใช่ถามว่าเราทำอะไร silent command ครับ ถ้าเขาหลุดจิตเขาหลุดเขามีการป้องกันตัว และเราอยากชี้นำ ให้กลับมาอยู่ที่เดิม ดูว่าเขานั่งหรือหมอบภายในกี่นาที มันจะวนไป circle ครับ คิดดึงแล้วหย่อน เห็นไหมเมื่อกี้ก็หันทางนี้ พอจะยอมปุ๊บ50ไม่มีความบังเอิญ เห็นไหมแล้วหันแบบไม่จุดเขาตูดแบบตูด opposite มากอ่ะไม่มีความบังเอิญ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บทุนแล้วเราฝึกบ่อยๆครับเดี๋ยวน้องหมาจะเริ่มหันมาเอง